เรารักแม่ อย่ารักแค่วันแม่วันเดียว วันไหนก็ให้ของเกี่ยว ให้แลเลี้ยวดูแลแม่เรา แม่เหนื่อยจนล้า เลี้ยงลูกมาจนอ่อนแรงเหงา ถึงยามที่แม่แก่เฒ่า อย่าปล่อยแม่เหงา อย่าทิ้งเดียวดาย เวลาว่าง อย่าได้ว่างกับการเฮฮา อย่าเพลินกับการเรื่องลา เที่ยวแต่หาเวลาสบาย แม่คอยอยู่หลัง แบ่งวันว่างบ้างเถิดหญิงชาย ดูแลแม่เราเอาไว้ ก่อนที่จะสายตอนแม่ไม่มี รักแม่ ไม่ใช่รอวันแม่วันเดียว ไม่ใช่วันสำคัญแล้วเที่ยว อย่ารอเกี่ยวแค่เพียงวันนี้ แม่คือสวรรค์สิ่งสำคัญที่เราควรมี รักษาดูแลให้ดี ตอนที่ยังมีแม่อยู่ใกล้ตา โทรหาแม่ อย่าโทรแค่วันแม่วันเดียว ต้องใช้เวลาเต็มเหนียว แม่คนเดียวควรให้เวลา เธอทุนเอาไว้ อย่าทิ้งให้แม่เศร้าเววา รักแม่อย่าแยกเวลา ควรกราบบูชา รักแม่ทุกวัน